รถไฟใต้ดินสายมรณะ ขบวนรถไฟเข้าสถานี เสียงเบรกแสบหู ประตูเปิดออกช้าๆ ข้างในมืดสนิท แสงไฟริบหรี่เป็นจังหวะ เขาก้าวขึ้นไป เท้าเหยียบสิ่งเปียกๆ กลิ่นเหม็นอับชื้นฟุ้งขึ้นมาแรง เหมือนกลิ่นซากศพ เก้าอี้เต็มไปด้วยคราบสีดำ คราบที่ดูเหมือนเลือดแห้งแล้ว เขานั่งลงข้างหน้าต่าง มองออกไปเห็นแค่ความมืดสนิท รถไฟเริ่มวิ่ง เสียงล้อบดราง ดังแปลกๆ เหมือนเสียงกระดูกแตก มีผู้โดยสารคนอื่นนั่งอยู่ แต่ทุกคนหันหลังให้ ไม่มีใครเอาหน้ามาทางเขา เขาพยายามมองหน้าคนข้างๆ แต่เห็นแค่ผมยาวปกคลุมใบหน้า ผมเปียกๆ มีกลิ่นเหม็น รถไฟแล่นเร็วขึ้น แสงไฟกระพริบเร็วขึ้น ในแสงสลับมืด เขาเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งหันมา ใบหน้าขาวซีด ตาถลนออกมา ปากอ้าคาง เลือดสดไหลลงคาง เสื้อผ้าเปียกเลือด เขาพยายามลุกหนี แต่เก้าอี้เหนียวติด เหมือนมีเลือดข้นๆยึดเขาไว้ ผู้โดยสารคนอื่นเริ่มหันมาหาเขาทีละคน ใบหน้าแต่ละคนเน่าเปื่อย แผลเปิดลึกจนเห็นกะโหลก เลือดไหลลงบนพื้น รถไฟเริ่มสั่นสะเทือน ล้อเสียงแสบหูมากขึ้น เขาได้ยินเสียงโลหะขูดกัน และเสียงอื่นที่ฟังแล้วขนลุก เหมือนเสียงคนร้องในความเจ็บปวด แต่ฟังไม่ชัดเจน ประตูรถไฟเปิดออก แต่ข้างนอกไม่มีสถานี เป็นแค่หลุมดำลึก ลมหนาวพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นเน่าเหม็น ผู้โดยสารทุกคนลุกขึ้นพร้อมกัน เดินมาหาเขาช้าๆ แต่ละก้าวทำให้เลือดกระเซ็น เขาพยายามกดปุ่มฉุกเฉิน แต่ปุ่มแตกออก มือเปื้อนเลือดสด รถไฟเริ่มตกลงไปในหลุมมืด ผู้โดยสารล้อมรอบเขา มือเน่าๆยื่นมาจับ เล็บยาวข่วนเข้าไปในเนื้อ เขารู้สึกอุ่นของเลือดตัวเองไหลออกมา